อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะก็มาพบกันในช่วงตอนเที่ยงของวันที่ วันที่สามพฤษภาคมหกสิบสี่ตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามของงวดใหม่งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่เนาะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมารวบรวมให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันอีกแล้วในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นล่างเดินดีย่าโมออกศึกนะครับ อาจารย์ดุ่ย ภรัญฯเลขเด่นล่างอาจารย์พีนะครับเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างหนุ่มขอนแก่นเนาะแล้วก็จะมีข้อมูลของชุดเต็มล่างแอดระเด่นด้วยนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะฮะ เราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขท้ายสองตัวบนนะครับของอ่าทรัพย์เศรษฐีเนาะในงวดที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ให้เข้า อ่าเป็นตัวกลับของสองตัวบนสอง เจ็ดนั่นเองในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่นำข้อมูลมาอัปเดตให้แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอ่าสิบชุดด้วยกันเนาะก็จะมีเจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง หก สี่ หก สอง หก หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง แล้วก็สอง หนึ่งชุดเน้นจะเป็นชุดที่วงกลมไว้นั่นเองนะครับเป็นข้อมูลของทรัพย์เศรษฐีในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างตรงๆแอดมาลีนะครับซึ่งเป็นข้อมูลเลขดับลดต้นทุนผ่านมาหลายงวดต่อเนื่องเลยนะครับแต่ก็มีบางงวดที่อาจจะหลุดบ้างเป็นธรรมดาเนาะนะครับแต่ก็มีส่วนน้อยที่จะหลุดนั่นเองในงวดที่ผ่านมานี้ ก็ถือว่าให้ผ่านให้มาที่อ่าก็ไม่มีที่ให้มาเนาะสลากก็ออกหนึ่งแปดนั่นเองในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตให้แล้วนะครับก็จะมีหก สาม หก เจ็ด เก้า สอง เก้า แปด สี่ เจ็ด สาม สี่ ห้า ศูนย์ และก็สอง หนึ่ง ทั้งหมดแปดชุดนั่นเองนะครับผมใครที่ติดตามของเลขดับลดต้นทุนแอดมาลีก็มาเซฟมาจดเอาไว้เลยครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมาลีด้วยนะครับ เราก็จะมาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยบนคุณป้าเวียงพิงนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ให้ผ่านมาหลายงวดเหมือนกันก็เกือบเกือบจะ หกถึงเจ็ด งวดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าหลักร้อยจะเป็นสองก็ออก สอง เจ็ด สอง นะครับผมในงวดนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับผมจะมีเลขเด่นหลักร้อย เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็ เจ็ด นั่นเองใครที่มองหาเลขเด่นหลักร้อยที่แม่นๆเนาะแอดแนะนำเลยว่าเป็นชุดนี้ของอาจารย์เวียงพิงเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ คงที่และก็เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างไม่ปักหลักแอดเกมนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ ดูแล้วว่าผ่านมาหลายงวดเช่นกันเนาะแต่ว่าก็พลาด หนึ่งถึงสอง งวดเท่านั้นนะครับก็เดินดีเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้งหลักให้เข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างหนึ่งกับแปดนะครับผมในงวดนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วจะมีเลขเด่นล่าง เก้า หนึ่ง สอง และก็ ห้า นั่นเองนะครับใครที่มองหาอยู่ก็นะครับผมมากดหยุดไลค์กดหยุดไว้แล้วก็จดเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างแอดเกมด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับผมซึ่งในงวดที่ผ่านมาอ่าก็ไม่เข้านะครับผมในงวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับก็จะมีเลขอ่าเป็นข้อมูลสิบเลขเด็ดเลขดังของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่นี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เก้าสิบสองจนถึงสองห้า สิบอันดับด้วยกันนะครับก็จะมีเก้าสอง สองแปด แปดเก้า แปดห้า หกแปด ห้าเก้า หกเก้า หนึ่งหก หกหก แล้วก็สองห้านะฮะใครที่มองหาอยู่ก็นะครับผมอย่าลืมกดหยุดไว้แล้วก็มาจดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างไม่ปักหลักแอดกี้หรือว่า แอด เค อี ที่รู้จักกันนะครับในวันที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็นหนึ่งล่างก็ออกหนึ่งแปดให้เข้าหนึ่งหลักสิบนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่จะมีเลขเด่นล่าง ห้า สี่ และก็สามนั่นเองนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างแอดกี้ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขติดล่างอาจารย์ต่อกฤษณะ ของมันต้องมีนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขติดล่างจะเป็นหนึ่งล่างก็ออกหนึ่งแปดเนาะในงวดนี้วันของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตให้แล้วจะมีเลขติดล่างศูนย์ หนึ่ง และก็สี่ให้มาที่สามตัวนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขติดล่าง อาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักแอดนานะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็บนก็ออกสองเจ็ดสองเนาะเข้าเจ็ดหลักสิบของสามตัวบนนะครับผมในงวดนี้ วันของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่จะมีเด่นบนสี่แล้วก็ห้าเลยนะครับ อ่าห้าในงวดนี้ก็มาแรงเลยทีเดียวเนาะหลายเจ้าก็ให้มาที่ห้านะครับอ่าก็ ก็แล้วแต่สมาชิกว่าจะชอบตัวไหนก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนานาด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับสิบหน่วยบนแอดโกสัมพีนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่เลขดับสิบหน่วยบนจะเป็นแปดบนก็ออกเจ็ดสองก็ถือว่าให้ผ่านนะครับในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่จะมี ดับสิบหน่วยบนหกตัวเดียวนะครับเป็นของแท้เลยเนาะ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดเลขดับสิบหน่วยล่างเช่นกันของแอดโกสัมพีในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับสิบหน่วยล่างเจ็ดและก็ห้าก็ถือว่าให้ผ่านล่างก็ออกหนึ่งแปดเนาะในงวดนี้ก็จะมีเลขดับสิบหน่วยล่างสองและก็สี่นะครับใครที่มองหาเลขดับลดต้นทุนของแอดโกสัมพีก็มาเซฟมา รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดโกสัมพีนักคำนวณด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของผังเลขนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้แอดได้ลงไปให้แล้วนะครับผมแต่ว่ามีสมาชิกขอเข้ามากันว่าไม่เห็นเลขเด่นล่างเลยนะครับอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาลงเป็นเลขเด่นล่างให้นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับผมเลขเด่นล่างก็ให้เข้าเลขเด่นล่างแปดนั่นเองเนาะให้เข้าหลักหน่วยในงวดนี้วันของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่จะมีเลขเด่นล่างลอยเจ็ดล่างสองนะครับอ่าใครที่ขอเข้ามาก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากผังเลขเป็นชุดเด่นล่างด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งล่างเน้นๆนะครับอาอาจารย์กลมเกตนุชหรือว่าแอดกลมเกตนุชที่รู้จักกันนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเลขเด่นล่างให้เข้าจริงๆนะฮะให้เข้าเด่นล่างจะเป็นหนึ่งล่างก็ออกหนึ่งแปดเนาะในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่ก็จะมีเลข วิ่งล่างจะมีเจ็ดและก็สองนั่นเองนะครับใครที่มองหาของเลขวิ่งล่างแอดกลมเกตนุชก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกลมเกตนุชด้วยนะครับ ก็รอชุดสรุปเนาะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยล่างและก็แต้มรวมสิบหน่วยล่าง อาอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับผมซึ่งในงวดที่ผ่านมาอาจารย์ท่านนี้ก็ให้เข้าทั้งเด่นหลักสิบหน่วยล่างและก็ให้เข้าแต้มรวมสิบหน่วยล่างเช่นกันนะครับ ให้เข้าเลขเด่นสิบให้เข้าเด่นหลักหน่วยของสองตัวล่างแปดนั่นเองเนาะและนอกจากนี้ให้เข้าแต้มรวมล่างจะเป็นเก้านะครับในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตให้แล้วนะครับผมจะมีเลขเด่นสิบหน่วยล่างห้า หก และก็เจ็ดนะครับห้า หก และก็เจ็ด แล้วก็จะมีเลขเด่นนะครับผมเลขแต้มรวมสิบหน่วยล่างเนาะให้มาที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็หกนะครับทั้งหมดหกตัวด้วยกันใครที่มองหาของอาจารย์เสือคิมเป็นชุดเลขเด่นสิบหน่วยล่างและก็แต้มรวมสิบหน่วยล่างก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์เสือคิมด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นปักหลักสิบล่างแอดมุกนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ให้เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้า แปดหนึ่งเป็นตัวกลับของสองตัวล่างนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตให้แล้วนะครับก็จะมีปักหลักสิบล่างจะมีสาม ห้า และก็แปดนั่นเองแล้วก็จะมีชุดที่จับคู่จากเลขเด่นปักหลักสิบล่างเนาะทั้งหมดสิบสองชุดด้วยกันก็ให้มาตามนี้ตั้งแต่สามหนึ่งจนถึงแปดเก้าเลยนะครับใครที่ติดตามของแอดมุกนะครับผมก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมุกด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างนะครับเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างหนุ่มขอนแก่นนะครับผมซึ่งชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยล่างหนึ่งและก็แปดนั่นเองในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตให้แล้วนะครับผมจะมีเจ็ดจะมีสี่ แปด หนึ่งแล้วก็สองนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับก็รอชุดสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขชุดเต็มล่างแอดระเด่นนะครับซึ่งชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาไปขึ้นบนสองเจ็ดเป็นตัวกลับของสองตัวบนเนาะในงวดหน้าเราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่จะมีทั้งหมดนะครับหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด และก็เจ็ดเก้านั่นเองนะครับใครที่มองหาอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเต็มล่างแอดระเด่นสิบสอง อ่า หกชุดด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างอาจารย์พีนะครับผมซึ่งชุดนี้ก็ให้เข้ามาต่อเนื่องยาวเหยียดเลยนะฮะในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าเลขเด่น หลักสิบของสองตัวล่างหนึ่งนั่นเองในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่จะมีเลขเด่นล่าง วางมาที่ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สี่ให้มาที่ชุดเดิมสามตัวเน้นๆเลยนะครับใครที่ขอเข้ามาก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างอาจารย์พีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของอาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับซึ่งข้อมูลอาจารย์ท่านนี้ไม่เข้ามาแล้วสองงวดติดๆเลย ในงวดนี้ก็อาจจะเข้าตรงๆก็ได้เนาะไม่แน่นอนนะฮะ ในงวดที่ผ่านมาแต่ว่าก็ให้เข้าเลขเด่นล่างนะครับผมให้เข้าเลขเด่นล่างแปดนั่นเองในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับ ซึ่งในงวดหน้างวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่จะมี ชุด สองตัวบนล่างทั้งหมดห้าชุดด้วยกันให้มาที่สามศูนย์ แปดศูนย์ สามห้า แล้วก็แปดห้านะครับแล้วก็ที่เป็นชุดชอบส่วนตัวของอาจารย์ดุ่ยในงวดนี้จะเป็นสองสามชุดเดียวนะครับ ก็ใครที่มองหาของอาจารย์ดุ่ยก็มาเซฟมาลุ้นกันต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ดุ่ย ภรัญด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่าง ย่าโมออกศึกเนาะซึ่งข้อมูลชุดนี้ให้ผ่านมาแล้วสถิติสิบงวดกว่าๆซ้อนเลยนะครับซึ่งชุดนี้อ่าก็ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าหนึ่งแล้วก็เข้าแปดทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างล่างก็ออกหนึ่งแปดเนาะแอดแนะนำเลยว่าเลขเด่นล่างชุดนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังสักงวดนะครับในงวดหน้าถ้าใครขอเข้ามาอย่าพลาดเลยนะครับในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคม หกสิบสี่เนาะให้มาที่ห้า ศูนย์ หกแล้วก็เก้านะครับสมาชิกก็ลองจับกันดูเนาะเผื่อจะได้โชคกันในงวดหน้านะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก เด่นล่าง ย่าโมออกศึกด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ